เรียกได้ว่าช่วงนี้เพียงแค่ขยับตัวทำอะไรนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมค่ะก็จะถูกแซวอยู่ตลอดๆนะคะสำหรับสาวก้อยอรัชพรของเราที่ตอนนี้แหมบอกเลยว่าหลายต่อหลายคนต่างก็จับตาจ้องมองนะคะในเรื่องสถานะหัวใจของเธอเป็นอย่างมากเพราะก็เป็นที่ทราบกันดีแหละว่าตอนนี้ค่ะสาวก้อยอรัชพรของเราถูกจับจิ้นนะคะกับหนุ่มท็อปทศพลนั่นเองค่ะโดยก็โอ้โหเพื่อนพ้องในวงการนะคะเพื่อนในแก๊งรวมถึงแฟนๆเนี่ยต่างก็พายเรือกันแบบช่ำๆมีทั้งเพื่อนที่เป็นหัวเรือใหญ่หัวเรือเล็กคุณผู้ชมรวมถึงแฟนคลับด้วยนะคะซึ่งค่ะทุกๆครั้งนะคะเวลาที่ก้อยไปออกรายการหรือว่าท็อปไปออกรายการนะคะสองคนนี้ก็จะถูกเพื่อนๆนะคะแซวอยู่บ่อยๆคุณผู้ชมอย่างล่าสุดนี้เลยนะคะในรายการของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งพวกเธอนะคะก็มีการมานั่งพูดคุยกันนะคะทายเรื่องเครื่องสำอางคุณผู้ชมค่ะที่ราคาถูกนะคะ vs ราคาแพงนั่นเองแต่ไม่วายค่ะก็คือว่าค่ะสาวก้อยของเราก็ยังคงถูกนะคะเพื่อนอีก2คนเนี่ยแซวอีกเหมือนเดิมค่ะซึ่งก็คือนะคะทางด้านของก้อยเองเนี่ยก็คือว่าได้มีการพึมพำนี่แหละร้องเพลงคุณผู้ชมแค่เพียงชั่วคราวนะคะทางด้านเพื่อนซีอย่างนัตตี้เนี่ยก็เลยแซวไปเลยนะคะบอกว่าไปเดินป่าแล้วดู happy มีความสุขนะเมืองช่วงนี้นะคะโอ้โหนัตตี้ค่ะเรานี่ก็คือชงเข้มชัยย้อยเลยนะคะเนี่ยซึ่งทางด้านของก้อยเองคุณผู้ชมก็ได้มีการพูดกลับไปแหละบอกว่าชงเข้มแป๊ดเลยนะนัตตี้ก็เลยบอกว่าไม่อะไรนะคะเจอธรรมชาตินะคะแล้วก็เสียงสูงแบบนี้แหละคุณผู้ชมซึ่งนะคะยังไม่หมดก้อยเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่ออีกเหมือนกันนะคะว่ากูบอกเลยนะถ้าเฟยนะคะคือมือชงตัวท็อปอันนี้คือมือชงคู่กันมาเลยค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าก็ทำเอาสาวก้อยอรัชพรของเราถึงกับไปไม่เป็นเลยแหละเพื่อนก็คือชงเข้มเข้มเข้มจริงๆเลยคุณผู้ชมใครคิดแบบนี้บ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะโดยช็อตดังกล่าวนี้ก็ทำเอา FC แฟนคลับค่ะมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะกันอย่างมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะบางคนก็บอกแล้วว่ามันต้องมีทรงมาระดับหนึ่งแล้วล่ะเพื่อนถึงกล้าชงเข้มแบบนี้นะคะโดยที่ก้อยไม่อึดอัดบางคนก็เข้ามาตอบกลับนะคะบอกว่าจริงๆนะคะยิ่งเขาเป็นคนรักเพื่อนมากอ่ะจริงพอยอเราถ้าไม่มีใจเพื่อนจะรู้เลยจริงเพื่อนจะไม่เล่นมันไม่สนุกนะคะเห็นด้วยถ้าไม่ชอบจะบอกเพื่อนเลยว่าอย่าแซวนะคะบ้างก็บอกต่อว่าเพื่อนโอเคก็ควรโอเคนะดีใจที่ก้อยดูมีความสุขขึ้นมากๆนะคะถ้าเพื่อนจะชงเข้มขนาดนี้ไม่อยากลองชิมหน่อยหรอคะอยากเห็นโมเมนต์พี่ก้อยคลั่งรักแล้วนะคะตอนก้อยมีความรักนางดูสดใสจริงๆใครมีพิรุธไม่มีนะคะโดยเฉพาะตี้ไม่มีนะคะอายเจอธรรมชาตินะคะฉันขำนัตตี้อะไรธรรมชาติคุณผู้ชมหัวเรือพายตลอดขนาดนี้จะล่มได้ไง โอ้ยเขินละหนึ่งพี่ลูกก้อย ชอบนัตตี้มากนะคะ ทุกอย่างธรรมชาติสุดนะคะโอ้โหงานนี้ก็คือทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาแซวถึงเสียงธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ของนัตตี้เนี่ยกันอย่างมากมายเลยแหละ ก็เป็นว่าแหละสำหรับตอนนี้นะคะ สาวก้อยกับหนุ่มท็อปก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่หลายต่อหลายคนเนี่ยต่างก็เชียร์กันหนักมาก อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็มารอลุ้นกันว่าทั้งสองคนนะคะ จะเป็นมากกว่าคู่จิ้นไหมอะคุณผู้ชมคะ